นักเรียนครับเคมีอินทรีย์เนี่ยจะเป็นการพูดถึงธาตุคาร์บอนนะครับธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ถ้าเกิดว่าเราเรียนมาแล้วเนี่ย ที่โรงเรียนใช่ป่ะเราจะเห็นว่าเเราจะพูดถึงแต่คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สารอินทรีย์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสารประกอบของคาร์บอนนะครับอืมซึ่ง ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าสารอินทรีย์เนี่ยมันจะต้องเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตนะครับอ่าแต่ว่าจนมาถึงปีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าฟรีดริช วูเลอร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ฟรีดริช วูเลอร์เนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์สารอินทรีย์ขึ้นมาได้ในห้องแลบนะครับก็คือเขาสามารถสังเคราะห์ยูเรียขึ้นมาจากแอมโมเนียมไซยาเนตตัวแอมโมเนียมไซยาเนตตัวเนี้ยเป็นสารอนินทรีย์นะครับเขาเรียกว่า inorganic เป็น inorganic นะครับ inorganic คือเป็นสารอนินทรีย์นะครับ เอาเขาเอาแอมโมเนียมไซยาเนตเนี่ยไปทำการเผาปรากฏว่าเขาได้ยูเรียออกมาครับ ยูเรียเนี่ยคือเป็นสารอินทรีย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยยกเลิกทฤษฎีที่บอกว่า สารอินทรีย์ต้องได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับก็เลยยกเลิกพวกทฤษฎีพวกนี้ก็เลยเป็นสารอินทรีย์เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนนิยามมาเป็นว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นสารประกอบของธาตุคาร์บอนนะครับ เด็กๆสารอินทรีย์นะครับ จะจะสามารถ ได้มาจากธรรมชาติก็ได้หรือว่าได้มาจากห้องแลบก็ได้นะครับทีนี้เด็กๆครับสารอินทรีย์เป็นสารประกอบของคาร์บอนแต่แต่นะระวังตรงนี้ออกสอบนะครับแต่สารที่มีคาร์บอนทุกตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสารอินทรีย์นะ โอเคนะฟังใหม่สารอินทรีย์เป็นสารประกอบของคาร์บอนแปลว่าสารอินทรีย์ต้องมีคาร์บอน โอเคนะสารอินทรีย์ต้องมีคาร์บอนนะครับสารอินทรีย์เป็นสารประกอบของคาร์บอนแต่แต่ไม่ใช่สารที่มีคาร์บอนทุกตัวจะเป็นสารอินทรีย์โอเคไหมอ่าตรงนี้ระวังออกสอบนักเรียนแล้วมีสารที่มีคาร์บอนอะไรบ้างที่ไม่ใช่สารอินทรีย์มีดังนี้ครับอันที่หนึ่งนักเรียนเป็นพวกออกไซด์แล้วก็ซัลไฟด์ของคาร์บอนออกไซด์และซัลไฟด์ของคาร์บอนหมายถึงคาร์บอนอ่าพวกคาร์บอนจับกับออกซิเจนออกไซด์ซัลไฟด์ก็คือคาร์บอนจับกับซัลเฟอร์นะครับอ่ะอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์พวกนี้เนี่ยมีคาร์บอนนะแต่ไม่ใช่สารอินทรีย์นะครับถ้าไม่ใช่สารอินทรีย์เราก็เรียกว่าเป็นสารอนินทรีย์ โอเคป่ะอ่าตามทันนะอ่าหรือว่าคาร์บอนไดซัลไฟด์ตัวนี้ก็เป็นสารอนินทรีย์นะครับ โอเคนะอันที่หนึ่งอันที่สองนั่นเองพวกสารประกอบคาร์บอเนตนะครับสารประกอบคาร์บอเนตหรือไฮโดรเจนคาร์บอเนตพวกเนี้ย อ่าเป็นสาร พวกเนี้ยสารเป็นสารอนินทรีย์นะครับถึงแม้จะมีคาร์บอนนะมีคาร์บอนนะมีคาร์บอนนะแต่ไม่ใช่สารอินทรีย์โอเคนะครับอันที่สามนั่นเป็นพวกสารประกอบคาร์ไบด์นะครับสารประกอบคาร์ไบด์สารประกอบคาร์ไบด์คือสารประกอบที่มีเอ่อ C ประจุสี่ลบนะครับอย่างเช่นเอ่อแคลเซียมคาร์ไบด์ตัวเนี้ยอ่าแคลเซียมคาร์ไบด์ตัวเนี้ยมีคาร์บอนนั่นแหละแต่ตัวนี้ไม่ใช่สารอินทรีย์นะครับเป็นสารอนินทรีย์ โอเคนะอืมอันต่อมานะครับเป็นพวกเอ่อเกลือไซยาไนด์ไซยาไนด์ก็คือพวก ซี เอ็น ลบนะ ซี เอ็น ลบนะครับไซยาเนตก็คือ โอ ซี เอ็น ลบแล้วก็ไทโอไซยาเนตคือ เอส ซี เอ็น ลบนะครับอ่ะพวกนี้มี C เห็นไหมมี C มี C มี C แต่เป็นสารอนินทรีย์นะครับไม่ใช่สารอินทรีย์นะครับพวกนี้พวกนี้เป็นตัวยกเว้นนะครับเช่นโพแทสเซียมไซยาไนด์แอมโมเนียมไซยาเนตตัวเนี้ยที่เขาเอาไปเผาแล้วได้สารอินทรีย์นะครับแล้วก็โพแทสเซียมไทโอไซยาเนตนะครับ โอเคนะอ่ะต่อมาครับอันต่อมาก็คือสารประกอบของคาร์บอนบางชนิดนะครับอ่าเช่นคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับหรือว่าตัวนี้คือฟอสจีนนะครับตัวเนี้ยอ่าสองตัวเนี้ยมีคาร์บอนเหมือนกันนะเลยแต่ว่าไม่ใช่สารอินทรีย์นะครับเป็นสารอนินทรีย์โอเคนะอืมแล้วก็อันสุดท้ายเป็นพวกเอ่อพวกธาตุคาร์บอนอย่างเดียวนะครับพวกที่มีธาตุคาร์บอนอย่างเดียวเช่นอะไรเช่นเพชรไงเพชรก็คือคาร์บอนแกรไฟต์ก็คือคาร์บอนฟูลเลอรีนฟูลเลอรีนเป็นคาร์บอนที่มี เอ่อเป็นคาร์บอนที่เกาะกันหกสิบตัวนะครับเป็นรูป buckyball เขาเรียกว่าฟูลเลอรีนพวกนี้ก็ไม่ใช่สารอินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าสารอินทรีย์เนี่ยก็ต้องมีคาร์บอนนะครับสารอินทรีย์ต้องมีคาร์บอนเนี่ยจดไว้นะสารอินทรีย์เนี่ยต้องมีคาร์บอนสารอินทรีย์ต้องต้องเป็นสารประกอบคาร์บอน แต่แต่ไม่ใช่สารที่มีคาร์บอนทุกตัวจะเป็นสารอินทรีย์นะครับกลุ่มพวกนี้มีคาร์บอนแต่ไม่ใช่สาร อินทรีย์ระวังข้อสอบออก